พี่น้องที่รัก วันนี้เรามา ร่วมจิตใจ ขอบพระคุณพระเจ้าในโอกาสฉลองวัดของเรา ฉลองวัดนักบุญมัทธิว เพื่อเราจะได้ เปี่ยมไปด้วยความเชื่อ ความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเพื่อเราจะได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าในโอกาสวันนี้วันพิเศษของวัดของเราด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้พระวรสาร ตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว สอนเรา ได้ชัดเจนที่สุด เราเข้าใจว่าอัครสาวกของพระเยซูเจ้าก็มีทั้งหมด สิบสอง ท่าน ที่เป็นสาวก ที่เป็นศิษย์ของพระองค์ที่อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ ส่วนมาก ถ้าเรามาดูอาชีพของบรรดาสาวก อาชีพหลักๆก็จะเป็นชาวประมง ท่านนักบุญมัทธิวท่านนี้แต่ก่อนก็เป็นคนเก็บภาษี ชาวยิวถือว่าคนเก็บภาษีเป็นอาชีพ ที่ไม่ยุติธรรม ชาวยิวจะถือว่าคนที่มีอาชีพเก็บภาษี จะเป็นพวกที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไม่เป็นที่ยอมรับของบรรดาชาวยิวทั้งหลาย พี่น้องครับ ชาวยิวจะเป็นชาวเป็นชาติที่ ชาตินิยมที่สุดโต่งทางด้านเกี่ยวกับชนชาติของตนเอง ชาวยิวจึงไม่ปรารถนาที่จะเห็น คนเก็บภาษีเพื่อที่จะเวลาที่เก็บภาษีนั้น เงินต่างๆหรือภาษีต่างๆจะเข้ารัฐบาลโรม ซึ่งคนที่เก็บภาษีหรือคนที่ทำงานประเภทนี้ ถือว่าเป็นคนที่ขายชาติ ดังนั้นชาวยิวจึงไม่พยายามที่จะคบค้าสมาคมด้วย และประการที่สอง ชาวยิวถือว่าการที่จะจ่ายภาษี ให้กับผู้ใดผู้หนึ่งนั้น ชาวยิวคิดว่าการที่เขาจะต้องให้ภาษีต้องเป็นผู้ที่ ให้กับพระเจ้าเท่านั้น ดังนั้นถ้าเก็บภาษีให้กับใครคนใดคนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของพระเจ้า เพราะพระองค์ เพราะชาวยิวมีพระเยซูมีกษัตริย์ มีพระองค์เป็นที่ยอมรับของพวกเขาเท่านั้น ดังนั้น เราเองแต่ละคนเป็นบทสอนสำหรับเราด้วย ชาวยิวจะไม่ ติดต่อหรือคุยหรือพบปะ กับบุคคลที่เป็นคนเก็บภาษี ดังนั้น กฎหมายของชาวยิว กฎหมายของยิวจึงห้ามคนเก็บภาษีเข้าศาลาธรรม และคนที่เป็นคนที่เก็บภาษีนั้น ก็จะถูกตราว่าเป็นคนบาป เป็นคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของชาวยิว และ เทียบฐานเปรียบเทียบกับพวกเขาเป็นเหมือนกับฆาตกร เป็นโจร เป็นผู้ที่ ไม่ยอมไม่ถูกยอมรับ และเป็นชนชั้นที่เลวที่สุดในสังคมยิว แต่พี่น้องครับ ทั้งๆที่มัทธิวมีอาชีพคนเก็บภาษี ทุกคนต่างเกลียดชังมัทธิว แต่วันนี้ถ้าเราฟังในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงตรัสเรียกมัทธิวจงตามเรามาเถิด พระองค์ไม่เคยสนใจว่าที่ผ่านมานั้นอดีตของนักบุญมัทธิวเป็นอย่างไร แต่พระเยซูเจ้าสนใจว่าปัจจุบันนี้มัทธิวสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างไร พระเยซูเจ้าต้องการแสวงหาคนเหล่านี้ให้มาเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย และมาทำงานขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะไม่มีใครเชื่อมั่นในความสามารถเท่ากับพระเยซูเจ้าแล้ว ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ถ้าเราลองพิจารณาดูตามไปกับคุณพ่อในวันนี้ มัทธิวเมื่อลุกจากโต๊ะเก็บภาษี ติดตามพระเยซูเจ้าไป สิ่งที่เขาจะต้องสูญเสียมีอะไรบ้าง ประการแรก มัทธิวต้องสูญเสียเงินรายได้ แต่ก่อนเป็นเก็บเป็นคนเก็บภาษีมีรายได้มากมาย เขาต้องสูญเสียรายได้ สูญเสียอาชีพการงานที่ค่อนข้างสบาย ถึงแม้จะมีคนไม่ค่อยชอบบ้าง แต่ก็ไม่ต้องสนใจอะไร เพราะตนเองนั้นก็มีอาชีพที่ดี มีเงินมีทองที่ร่ำรวย มัทธิวยังสูญเสียมากกว่านั้นอีก สูญเสียความมั่นคงในอาชีพการงานของเขา ความสะดวกสบายต่างๆ มัทธิวเสียทั้งหมด เขาต้องละทิ้งจากโต๊ะที่เขาทำงานทุกๆวัน และงานที่เคยทำมาก่อน งานที่เคยชินมาก่อน เสียทั้งหมด แต่สิ่งที่มัทธิวได้รับเมื่อลุกจากโต๊ะแล้ว ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าไปแล้ว เขาได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ ได้รับความวางใจจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า มัทธิวมีโอกาสเป็นคนที่มีชีวิตใหม่ สิ่งเหล่านี้เองเป็นบทสอนสำหรับเราแต่ละคนที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเรา เมื่อมัทธิวละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาจะได้ปากกาด้ามใหม่ เป็นปากกาที่ไม่ใช่การเขียนบัญชีอีกต่อไป ไม่ใช่การเขียนรายรับรายจ่าย ไม่ใช่การเขียนสีน้ำเงินสีแดงปากกาดำต่างๆนานาเหล่านี้ แต่สิ่งที่มัทธิวกระทำเป็นอาชีพ เป็นชีวิตของท่านนักบุญมัทธิวใหม่ก็คือ มัทธิวเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้า และเป็นผู้หนึ่งที่เขียนพระวรสาร เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า ดังนั้น พระเยซูเจ้าเป็นเสมือนกับแสงสว่างของท่านนักบุญมัทธิวในวันนี้ ซึ่งได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านนักบุญมัทธิว พระเยซูเจ้าไม่เคยมองอดีตที่ผ่านมา พระองค์พร้อมที่จะให้โอกาส พระองค์พร้อมที่จะให้อภัย และพระองค์พร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับมัทธิวในการเปลี่ยนแปลงตนเองเสมอๆ ไม่เคยคิดถึงอดีตที่ผ่านมา แต่ให้มัทธิวนั้นได้มีชีวิตใหม่ ชีวิตแห่งการเริ่มต้น การเป็นคนใหม่ การเป็นศิษย์รักของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รักครับ วันนี้เรามาร่วมใจกัน ในบูชามิสซาในโอกาสฉลองวัดของเรา เป็นโอกาสอันดีที่เราจะพิจารณาตัวเราเองแต่ละคนถึงชีวิตของเราที่ผ่านมา บางครั้งในครอบครัวของเรา ในที่ทำงาน ในหมู่คณะของเรา เราจะต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ในที่นี้หมายความว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะต้องพิจารณาตัวตัวเราเองแต่ละคน ในสิ่งที่เราอาจจะเคยทำผิดบกพร่องมาแล้ว เราเองอาจจะเคยทำผิดพลาดมาแล้ว การให้โอกาส การให้อภัย การเข้าใจกันคือสิ่งสำคัญที่สุดที่วันนี้พระเยซูเจ้าทรงทำให้เราได้เห็น พระองค์ช่วยเราให้เรานั้นได้มีชีวิตแห่งการเสริมสร้างมิตรภาพ เสริมเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เป็นต้นในครอบครัวของเรา ในหมู่คณะ ในที่ทำงาน เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆของเรา เราอาจจะเคยผิดพลาดมาแล้ว เป็นโอกาสอันดีที่วันนี้ เป็นโอกาสที่เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ดังท่านนักบุญมัทธิวในวันนี้ที่ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งไปทั้งหมด เพื่อติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์พร้อมที่จะให้อภัย พระองค์พร้อมที่จะให้โอกาสเราเสมอๆ ดังนั้น พระเยซูเจ้าบอกเราพระองค์มาในโลกนี้เพื่อเราทุกคน และเป็นพิเศษที่สุดเพื่อคนบาปทั้งหลาย พระองค์มาเสด็จมาเพื่อช่วยคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจ พระวรสารยังบอกอีกว่าคนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บไข้ต่างหากที่ต้องการ พี่น้องครับ ถ้าเราสบายดี เรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เราคงไม่ไปโรงพยาบาล เราคงไม่ไปหาหมออย่างแน่นอน แต่เมื่อเราอาจจะมีผลข้างเคียงทางสุขภาพของเรา อาจจะเวียนหัว อาจจะปวดศีรษะ อาจจะมีสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ไม่ค่อยสบายใจ เราก็อาจจะไปที่โรงพยาบาลไปหาหมอ ดังนั้นพระเจ้าทรงสอนเราในวันนี้ คนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอ แต่คนไข้ต่างหากที่ต้องการ พระองค์เสด็จมาเพื่อเราทุกคนที่เป็นคนบาป เราทุกคนที่ยังมีข้อบกพร่องต่างๆ อาจจะเล็กน้อยบ้าง อาจจะใหญ่หลวงบ้าง แต่เราจะพร้อมที่จะดำเนินชีวิตกับตัวกับใจของเรา พร้อมในการที่เราจะ รับการรักษา ให้พระเยซูเจ้านั้นเข้ามาอยู่ในตัวของเรามารักษาบาดแผลซึ่งอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปบ้างอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดมาแล้วบ้างแต่พระองค์พร้อมที่จะให้โอกาสเราเสมอๆดังนั้นให้เราได้ฝากชีวิตของเราได้ฝากครอบครัวฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์บอกเราอีกเช่นเดียวกันพระองค์พอใจในความเมตตากรุณาไม่ใช่พอใจเครื่องบูชา ดังนั้น สิ่งภายนอก อาจจะดูดีแค่ไหนสิ่งภายนอกอาจจะมีคุณค่ามากแค่ไหนแต่ถ้าไม่ได้ออกมาจากภายในจิตใจของเราก็ย่อมไม่มีคุณค่าเลยในสายพระเนตรของพระเจ้า